ครับ โอเค ได้
สวัสดีครับกิตติครับวันนี้มานี่เลยครับวัดช่องลม อยู่ในสมุทรสงคราม นี่มาร้านตาแจ็คแนะนำเลยโห นี่นี่นี่ ร้านตาแจ็คโอ้โหอยู่ริมน้ำ ตาแจ็คนี้แม่แม่น้ำอะไรเนี่ย
แม่น้ำแม่กลองครับ
แม่น้ำแม่กลอง อันนี้เริ่มเริ่มเริ่มขายแล้วใช่ไหม
เริ่มขายแล้วครับ
อ๋อนี่ร้านตาแจ็คโอ้โหชื่อเสียงโด่งดังมาก ดูคนเข้าแถวกันแล้วกันนี่ มีอะไรมั่งอ่ะที่ขาย
เขาตีถุงก็ต้องมีถุง
กาต้ม
เป็ดไก่ข้อปลาครับเป็ดไก่ข้อแล้วก็ปลาครับ
อ่า กาต้มมีสองสองอย่าง ข้าวสวยด้วย ขาย
ครับมีข้าวต้มมาข้าวสวยครับแค่นั้นละจ้า
อ๋ออันนั้นคือ
อันนี้เป็ดจะเป็นเครื่องในสี่อย่างครับ
โอ้นี่ฮะ
เป็ดที่จะอร่อยกับเพื่อนครับ
โอ้โหดูคนก่อนดูคนก่อนน่าดูคนเป็นหลักฐานเลย
แล้วก็เนื้อไก่ล้วนๆ
นี่ฮะ ตาแจ็คมากี่โมงถึงกี่โมงอ่ะ
ใคร ทีนี้กี่ถุงละ
ตาแจ็ค สามโมงสี่โมงนี้ตาแจ็คมายัง
มา
สามโมงครึ่ง
สามโมงครึ่งครับ
สามโมงครึ่งแล้วหมดเมื่อไหร่ก็เลิกเลย
หมดไม่เกินทุ่มนึงครับ
ไม่เกินทุ่ม
พรุ่งนี้สิบถุงเหรอ
โอ้โหนี่ฮะท่านผู้ชมดูนะครับ
ให้ตังค์มาเลยเหรอ ให้ตังค์มาเลยเนี่ย
ร้านตาแจ็คที่ขายริมน้ำเนี่ยข้าวต้มเรือตาแจ็คนะดังมาก
อ่าไม่เป็นไรพรุ่งนี้มาเอา
ตาแจ็คขายมากี่ปีแล้วเนี่ย
มันขายมาตั้งแต่เด็กแล้วครับ
ตั้งแต่เด็ก
ก็ห้าสิบปีได้แล้วครับ
ห้าสิบปีตอนนี้ตาแจ็คก็ห้าสิบกว่าสิ
โอ้ยหกสิบสี่แล้วครับ
หกสิบสี่โอ
ห้าสิบก้ว่าก็ดีดิ
โอ้นะฮะชามละยี่สิบบาทถุงก็ยี่สิบใช่ไหม
ครับ
อ่าราคาเดียวไม่มีการ อืมราคาเดียวครับโอ้โหไวมาก เครื่องปรุงนี่เยอะเลย
เอาเอามาเลยมามาใกล้ๆลุงเลย
โอ้โหดูฮะดูฮะ เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราให้พี่ก้องไปก่อน นี่คนยืนมารอรอตาแจ็คตั้งแต่ ยังไม่จัดร้านเสร็จ
ครับ
อืม
เดี๋ยวคนจะเยอะมากครับ
ข้าวต้มเรือแจ็ค แจ็คนี่ชื่อใช่ไหม
ชื่อเจ๊กครับ
ชื่อแจ็คโอ้ออกเสียงผิดนิดนึง นะขายตั้งแต่สามครึ่งจนถึงเกือบทุ่ม
ต่อต่อเหมาได้เลยนะต่อไม่ต้องต่อคิวนะครับ
อ่าอ่าไม่ต้องต่อคิว
ต่อเหมาได้เลยแล้วอะไรอีก
โอ้
มาชามราคายี่สิบครับ
นี่ฮะมีโต๊ะให้นั่งด้วยคนไหนมีโต๊ะนั่งด้วย
ใส่ชามเป็นข้าวต้มแล้วข้าวแห้งครับ
อื
ไอ้ไก่ด้านหลังก็เนื้อล้วนๆนะไก่
ดูดูดู เนี่ย เพื่อนเพื่อน จะมาร้านตาแจ็คก็อย่างที่บอกนะสามโมงครึ่งจนถึง ประมาณหนึ่งทุ่มก็จะเก็บถ้าหมดไวก็คือกลับก่อนใช่ไหม
ครับ
อ่านี่ฮะเสียงเสียงดังฟังชัดเลย คนไหนดูคลิปนี้นะครับอย่าลืมนะครับจากถนนพระรามสองเข้ามาแค่ สี่ห้า โลเอง search ใน Google ได้นะฮะตาแจ็คนี่ขึ้น Google อันดับหนึ่งนะแล้วก็ขึ้น YouTube ด้วย นะลองเข้ามาชิมดูว่ามีอะไรดีมีอะไรดีเมนูเด็ดอะไรถึงลูกค้าได้เยอะขนาดนี้ตาแจ็ค
ไม่มีอะไรทั้งนั้นหรอกครับหิวผมก็จะอร่อยผมไม่มีเมนูเด็ดอะไรเลยครับ
โหนี่คือเสียงออกพื้นพื้นบ้านนะท่านผู้ชมพูดแบบธรรมดานะฮะก็เรียกว่าคนสมัยก่อน นะฮะ
คนหิวก็จะอร่อยเองนะครับผมไม่ได้ขายอร่อยครับ
โอ้โหหิวหิวก็อร่อยเองนะตาแจ็คบอกแต่คนเยอะเลยนะโอ้โหดูเข้าแถวอะอยู่ข้างหลัง โอ้โหนู่นที่นั่งอยู่ก็รออยู่นี่ฮะขอเข้ากล้องหน่อยนะพี่ ขอกล้องหน่อยเออไม่
เอาลูก หกสิบบาท
ข้าวต้มชามหนึ่งข้อไก่ชาม
นี่ขอเข้ากล้องหน่อย
เอาถูกต่อจากนี้เลยใครเข้ามาก่อน
อ้าวใครมาก่อนเอาเลยเอาเลยนี่ตาแจ็คเราไปช่วยลุงตาแจ็คดีกว่านะมายืนข้างหลัง
ต่อมาได้เลยครับนะ
นี่ฮะอ้าวก้าวแถวเลย ก้าวแถวเลยอ้าวตาแจ็คโอ้โหติดเครื่องแล้วตอนนี้ติดเครื่องแล้วอ้าว โอ้โหนี่ขนาดมันเพิ่งตั้งร้านนะฮะท่านผู้ชมดูนะ เพิ่งมันตั้งร้าน แล้วนี่นี่คือ คือใครอะตาแจ็คเนี่ย
คนไหนครับ
นี่อะที่ลายสก๊อตยืนเนี่ยจัดนู่นจัดนี่อะ
ผมไม่รู้ไม่ได้มอง
ไม่ได้มองเนาะไม่รู้จักเหรอ โอ
คน้ไหนครับ
ลูกลูกสาวใช่ป่ะ
เนี่ยเหรอ
เออ
เจ้านายผมเองอะ
อ๋อเจ้านายผมเองโอ้โหตาแจ็ค คลิปนี้อยากพิเศษนะครับเพราะว่าเดี๋ยวอยากให้เพื่อนๆนะครับเวลามา จังหวัดสมุทรสงครามนะอยู่ในเขตอำเภอเมืองเนี่ยตรงนี้ ท่าน้ำเขาเรียกท่าน้ำอะไรตรงนี้
สนามวัดช่องลม
สนามวัดช่องลมครับ
ท่าน้ำวัดช่องลมเสียงดังฟังชัดเลยก็ลองมาอุดหนุนดู ก็เดี๋ยวนี้ขึ้นเทรนตาแจ็คนี่ขึ้นเทรนเทรนแล้ว นะไม่ว่า ก็นั่นผมค้นในหาในใน Google นะเมื่อกี้นะ แต่เขาบอกว่าตาแจ็คอาจจะปิด อ่า Google บอกอย่างนั้น ผิดหวังแล้วเมื่อกี้มาไกลโอ้โหขับมาเป็นร้อยอ่ะ เดี๋ยวก็กลับไปแปดริ้วอีก
เนี่ย Google ว่าไงนะว่าจะเจ๊จะปิดเหรอ
Google บอกว่าตาแจ็คอาจจะปิด
อ้าวในในนั้นเขาบอกว่าไงอาจจะปิด
อ่าใช่ฮะ
ผมก็ไม่รู้ แต่เขาบอก
เราก็ต้องเข้าไปอัปเดตสิ อ่าเขาลงไว้ใน Google
อ๋อแต่เจ๊ไม่เป็นหรอก ได้แต่รับก็โทรไม่รู้เขาออกอะไรกันมั่ง
อ๋อ <laughs>
ไม่เคยดู
โอ้โหมือไวมากเลยอ่ะ มี
เอาลูก
มานี่ไม่หยุดเลยนะ
อันไหน
น้ำชามหนึ่งแล้วก็ข้อไก่ชาม
นี่ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ถ้าไม่ดีจริงนะไม่มีการเข้าแถวเงี้ย
ข้อไก่เปล่าๆนะ
แล้วยี่สิบบาทนะ เดี๋ยวผมเอาคนสุดท้ายแล้วกันเดี๋ยวชิมของตาอุตส่าห์มาถึงที่แล้ว
เราจะเอาเสื้อเหลือง
อืม นี่ โอ้โหใส่เนื้อเยอะแยะเลย
ครับ
โอ้โหดูไม่ห่วงเนื้อท่านผู้ชมดูนะแล้วมาแล้วไม่ผิดหวังแน่เลยอ่ะ
แค่ยี่สิบบาทเองครับ
อืม อืม
อ้าวเอาถือไปมั่งก็ได้จ้ะนะ
โอ้โหโอ้โห
ต่อมาได้เลยครับ
เจอตาแจ็คแล้วดูโหดีใจมากเลยเมื่อกี้นึกว่าไม่ เขาบอก
อันนี้เขาเขาต้มเป็ดแล้วก็ไก่นะ
ถามคนเดินผ่านเขาบอกว่าอาจจะไม่เจอก็ได้อ๋อเขามาจากไหนไม่เจอ เราผิดหวังเราว่า <laughs> มาแล้วก็ลองวัดดวงเดินมาเลย เจอจนได้เพิ่งเห็นตัวเป็นๆวันนี้อ่ะ <laughs> เพิ่งเห็นตัวเป็นๆวันนี้เห็นแต่ในทีวีอยู่เห็นแต่ใน YouTube อยู่เพิ่งเห็นตัวเป็นๆวันนี้แหละลีลาเหมือนในทีวีจริงๆโอ้โหตวัดตะเหวียงเลยอ่ะโอ้โหพ่อครัวนี่ผมสงสัยทำไมแม่แม่บ้านทำมาตาแจ็ค มัน
ต่อนี้เลยจ้า
แกตักนี่ตักไม่เป็นเหรอ โอ้เนาะแปลกเนาะมันผิดสูตรอีกใช่ไหมข้าวข้าวต้มเรือเจ๊ก
ไก่สองถุง
ถ้วยละยี่สิบถุงยี่สิบถ้าให้แม่บ้านตักนี่คือผิดสูตรเลยใช่ไหม โอ้โหเนื้อสำรองข้างหลังเนื้อจริงๆนะท่านผู้ชมนะไม่มีติดมันเลยอะ
ครับเนื้อล้วนๆเลยจ้า
ไม่มีติดมันเลยฮะโอ้โห
เป็นเนื้อหน้าอกครับ
อืออกไก่เหรอ
หน้าอกไก่ครับ
อืมอันนี้ไม่มีหมูใช่ไหมในร้าน
ครับหมูทุกชนิดไม่ได้ขายครับ
โอ้ไก่อย่างเดียว
ครับเป็ดไก่ข้อปลาแค่สี่อย่างเองครับ
ถุงยี่สิบ ถ้วยก็ยี่สิบ
ครับ
โอ้โหอันนี้ไม่ใช่หน้าม้านะที่ยืนนี่ดูยืนยืนรอนานแล้วอ่ะพอได้แล้วก็มุบางคนก็ใส่ถุงกลับ
ตอนนี้เลยจ้ะ
ชามครับแล้วก็ต้มเป็ดชาม
ดูฮะ เนี่ยชักสงสัยนะระหว่างข้าวสวยกับข้าวข้าวต้มเนี่ยอะไรจะอร่อยกว่ากันนะ
อ๋อมัน
แล้วแต่คนชอบ
อร่อย สองอย่างถ้าหิวหิวอะข้าวต้มก็อร่อย
โอ้ นั่นตอบอย่างนั้นเลยโดนเลยเนี่ย
เออไอ้ไอ้ใส่ขายเยอะหน่อยครับ
โอ้โหเต็มถ้วยเลยอะ
สามชามกี่ชาม
ไอ้ดูข้าวต้มถามนะ
สอง
หืมดูดิดูดิดูดิ หืม นั่น โอ้โห
นะ
เอาคนนี้เนาะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ มาคนเดียว
ครับครับต่อ
หืมคือกูกินใส่เต็มถ้วยเลยอะ
ต่อนี้เลยจ้ะ
เอาแห้งเป็ด
อืม
ชามเดียว
ใช่
โอ้แบบนี้รู้แล้วถ้าเป็นข้าวสวยก็สั่งว่าแห้งเป็ด
ไม่ใส่แตงนะ
อืม
ฮะ
ไม่ใส่แตง
ใช่
อ่าถ้าเป็นข้าวต้มก็แห้งไก่เอ่อต้มต้มไก่
ครับ
อ่าถ้าแห้งก็แห้งเป็ดแห้ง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 ไก่
ครับ
เข้าใจแล้วครับท่านผู้ชม
แต่เป็ดนี่จะอร่อยกว่าเพื่อนมันเป็นเครื่องในสี่อย่าง
เดี๋ยวกินก่อนนะเดี๋ยวมาจ่ายเดี๋ยวเผื่อเบิ้ล
ด้านหน้าเนี่ย เอากินก็ใจ
แห้งเป็ดข้าวต้มไก่
อื อ่าผมเข้าแถวด้วยเข้าแถวด้วย
ถุงหรือชาม
โอ้โห นี่ฮะคนเยอะไม่เยอะดูฮะขาประจำตาแจ็คนะ นะอยู่ริมแม่น้ำนะเอาง่ายๆเลยวัดช่องลมนะเวลามานะ เอามาจอดรถในลานจอดรถอยู่ข้างหลังหน้าตาแจ็คเนี่ยจะจอดสักร้อยสองร้อยคันสบายเลยขับเข้ามาในวัดช่องลมเขา ให้เข้ามาเพราะตรงนี้เป็น มันเป็นอะไรอ่ะตาแจ็คตรงนี้เรือข้ามฟากเหรอ มีเรือข้ามฟากใช่ไหม อ๋อไม่มีแต่ว่าอยู่คนเดียวนะท่านผู้ชมดูถ้าไม่แน่จริงอ่ะไม่มีทางเลยเนี่ยอยู่คนเดียว เจ้าเดียวมีเรือสองลำ อีกลำนึงโชว์ไว้อะ สงสัยอันนั้นเป็นอนุรักษ์ไปแล้วใช่ไหม โอ้อันนี้ได้มาใหม่ โอ้โห สุดยอดเลย สุดยอดเลยเอามาเข้าแถวเร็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 ว ของกำลังขึ้นอยู่ เอาต่อเลยต่อเลยต่อเลยผมอยากให้เข้าแถวก่อนผม นี่ผมอยากจะลุ้นอ่ะแต่แจ็คขายโอ้โหนี่ข้างหลังอกไก่ข้างหน้าคือเป็ดเนี่ยเพราะฉะนั้นถ้าแห้งก็แห้งอกไก่หรือว่าแห้งเป็ดอ่าเขาสั่งอย่างนี้ผมเริ่มจับทางได้แล้วฮะ <laughs> แต่แจ็คว่า มาแล้วมึนหัวเลย โอ้โหเตา
มาครับคุยไปเลยครับเนี่ย
หืมสุดยอดเลยอ่ะ
เดี๋ยวยังมีสองร้อยชามนั่นอีกสองร้อยชามอยู่นี่นี่
หืมวันหนึ่งขายได้เท่าไหร่อ่ะแต่แจ็ค
ฮะ
ต้มเป็ดชามหนึ่ง
นะ
วันวันขายประมาณสี่ร้อยชาม
โอ้โหคำนวณที่คำนวณที่มีเครื่องคิดเลขไหมยี่สิบบาทหนึ่งร้อยสองพันโหแปดพันกว่าบาท
โอ้โหไม่แปดพันกว่าบาทแค่แปดพันให้ถึงก่อนเถอะ
พูดพูดพูด
ไม่ถึงหรอก
<laughs> พูด
กระเป๋าก็เยอะขายเยอะกำไรไม่ได้เยอะหรอก
เอาใจลูกค้าบ้านเถอะ
แห้งเป็ดห้าถุงครับ
เอาดูดิดูดิคิวมาเรื่อยๆเอามาเร็วๆโอ้โหนู่นมาเรื่อยๆเลยนี่ของถ้าไม่แน่จริงนะไม่มีทางอย่างนี้หรอก
อันไหนชามนะ
นะ หนึ่งขายถูกสองคุณภาพสี่สามให้เยอะโอ้โหไม่ว่าเป็ดหรือไก่ให้เยอะ สี่พ่อค้านี่แบบอืมขายมาหลายปีเนี่ยแบบ
ครับ
รู้เลย
ขายตั้งแต่ชามละบาทนะครับ
คุณภาพ ตั้งแต่อายุสิบกว่าขวบ
แห้งเป็ดห้าถุงครับ
ตอนนี้หกสิบสี่หกสิบสี่สิบกว่าขวบขายมาห้าสิบกว่าปี ตอนที่ขายใหม่ๆนี่โดนบังคับให้ขายหรือว่าไง
ไม่ได้โดน
<laughs> โดนแม่บังคับโอ้ยไม่คิวมาอีกแล้วเอาเข้าแถวเลยเข้าแถวเลย
ไม่โดน
นี่ฮะ
ได้ไง
คนไหนดูคลิปนี้อย่าลืมนะครับขับรถมาจังหวัดสมุทรสงครามเพื่อเข้ากรุงเทพวันวันขัตฤกษ์อ่ะ แล้วอย่าลืมแวะมา นี่ฮะวัดเลยบอกเลยฮะผมดูหลายคลิปแล้วไม่ค่อยบอกว่าอยู่ตรงไหน
ชอบหยุด
อ้าววันขัตฤกษ์อยู่เหรอ
ไม่ได้ค่อยหยุดหรอกหยุดน้อยหยุดเป็นแค่วันสองวันเอง
อ๋อเดือนหนึ่งหยุดกี่วัน
ไม่รู้
ไม่แน่นอนแล้วแต่อารมณ์
ไอ้ขัตฤกษ์เนี่ยบางมันก็ขายแต่มันไม่ได้หยุดครบหรอก
อ๋อ เอาเป็นว่า
แต่ก็เลิกหกวันก็ขายสี่วันหยุดสองวันเนี่ยก็ปกติเลยล่ะ
ผม เอาเป็นว่าขายทั้งเดือนเลยแต่ว่ามีบางวันหยุดคนไหนมาแล้วก็อย่าเสียใจนะเพราะว่าเราไม่สามารถรู้ได้ว่าตาแจ๊กจะหยุดวันไหน
ครับก็ดูในเพจได้ครับในเพจอะ
อ่า เอามีเพจด้วย
เพจมีด้วยแต่เขาลงให้อะแต่ไม่รู้อยู่อันไหนผมลุงแจ็คไม่รู้จัก
ก็ ก็น่าจะเป็นเพจข้าวต้มเรือเจ๊กนี่แหละ
ใช่ใช่แต่ว่าไม่รู้ใครลงให้ก็ลงรูป
อ๋ออ่าเนี่ยผมลงให้นะเอาทุกคนที่ดูคลิปนี้เออที่กำลังอยู่ในกล้องทั้งหมดนะ เข้าไปในเมนูแนะนำบายกิติช่วยแชร์ด้วยให้ตาแจ็ค ก๋วยเตี๋ยวเรือ
เขาจะ เขาจะบอก
ข้าวต้มเรือเจ๊กยี่สิบบาท
เขาจะบอกวันหยุดด้วยไง
เนาะ
ใช่
เอออ่ะผมลงไว้ให้
ในเพจ
แล้วตกลงหยุดวันไหน
เขาจะรู้วันหยุดเรือเขาต้มเจ๊กไง
หยุดวันหยุดไม่แน่นอนครับท่านผู้ชม
เวลาหยุดก็จะไปบอกเขาบอกว่าวันนี้หยุด
อ๋อ มีหน้าล่ะเมื่อกี้ผมดูใน Google บอกว่าตาแจ็คอาจจะหยุด
อันนี้ครบห้าถุงแล้วนะ เอาต่อไป
นี่เออนี่นี่คือพูดนอกเรื่องนะท่านผู้ชม
ถุงละชาม
ถ้าถ้าไม่แน่จริงจะไม่เข้าแถวอย่างนี้ นะครับแล้วยี่สิบบาทนะขายถูกมากๆเต็มถ้วย นะดูดูดูลีลานะเต็มถ้วยจริงๆนี่ขนาดผมเข้าแถวนะผมยังผมยังไม่ได้เลยอ่ะ อืม โอ้โหอันนั้นเป็ดนะฮะหม้อนั้นคือเป็ด ถ้าเคยจะอกไก่นี่ต้องอยู่ข้างหลัง คนที่นี่ชอบกินเป็ดเนาะ
ครับเป็ดจะอร่อยกับเพื่อนครับมันเป็นเครื่องในสี่อย่างครับ
โอ้หนึ่งอะไรบ้างสี่อย่างหนึ่ง
เครื่องในมันน่ะไม่รู้มีอะไรมั่ง
ไส้ กระเพาะ <laughs> ไม่มีเนื้อเหรอ
เนื้อก็มีแต่ปนกันเนื้อน้อย
อ๋อปนกันอ้าวมีกับไส้แล้วก็กระเพาะแล้วก็เนื้ออีกอย่างหนึ่งคืออะไร
ครับหัวใจหัวใจ
หัวใจโอ้โห
แล้วก็กลิ่นอะไรพวกเนี้ย
กลืนอ่านี่ห้าแล้วตอนนี้อ่าแล้ว
ไม่รู้เอาแค่สี่อย่างนะ
เอาสี่อย่าง โอ้โหดูฮะ อ่าโอเคฮะดูท่านผู้ชมดูนะคลิป
อันนี้ข้ออันนี้ข้อไก่ตุ๋นเนี่ย
โอ้โหนี่ข้อไข่ตุ๋นมาอีกแล้วท่านผู้ชมมีหลายรูปแบบนะ
อันนี้ยี่สิบบาทเท่ากัน
แล้วแต่ลูกค้าจะสั่ง
เอากลับบ้านจ้ะแห้งสองน้ำหนึ่ง
โอ้โหนี่มีใส่กลับบ้านด้วยนะท่านผู้ชมดู
ใส่ถุงครับ
ผมจะกลับแล้วนะตาแจ็ค กินไปสองถ้วยอร่อยมากๆโอเคครับใครที่ดูคลิปนี้อย่าลืมช่วยช่วยแชร์ด้วยนะดูแล้วช่วยแชร์ด้วยเมนูแนะนำบายกิติวันนี้ต้องลาตาตาแจ็คใช่ไหม
ครับ
โอเคขอให้ขายดีๆโอ้โหขายเขาขายดีแล้วผมไม่ต้องอวยพรหรอก <laughs> โอเคครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยตาแจ็คผมไปก่อนนะครับครับสวัสดีครับอ่ะเอาจ่ายให้ตาแจ็คสองสองถ้วยด้วย
ครับ
ครับ